หาคอนเทนต์ไม่ได้ใช่ไหมครับในการทำคอนเทนต์ในโลกออนไลน์ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณเองอยากจะเริ่มสร้างตัวตนใหม่นะครับแล้วยังคิดคอนเทนต์ไม่ออกเอาง่ายๆครับให้เราทำจากสิ่งที่เราทำเป็นและมีอยู่ครับอย่างเช่นตอนนี้โอป้าเนี่ยก็ทำกับข้าวเป็นใช่ไหมครับเราก็สามารถที่จะอัดคลิปในการทำกับข้าวอสอนสูตรอาหารดีไหมหรือทำกับข้าวให้คนดูหรือกินโชว์ดีไหมหรือจะออกกำลังกายโชว์นะครับได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เองเนี่ยก็เป็นไอเดียที่มันแบบว่าเป็นเป็นเส้นผมบางภูเขานะครับบางทีเนี่ยเราทำกับข้าวกินทุกวันจนเราแบบไม่คิดเลยว่าเฮ้ยมันจะทำเงินได้เหรอมันจะสร้างตัวตนได้เหรอเนี่ยครับนี่ถ้าโอป้าเอาให้พี่ดูเห็นไหมครับวันนี้โอป้าก็จะทำหมูหมักนะครับถ้า เราก็จะลงในช่องโอป้าอีสานเดอร์แล้วก็ YouTube โอป้าอีสานเดอร์เห็นไหมครับโอป้าก็เอาตรงนี้มาทำเงินเหมือนกันครับก็เอาจากสิ่งที่โอป้ากินปกตินี่แหละนะครับไม่เมคครับเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะทำน้ำกระชายกินเห็นไหมครับแล้วก็ทำหมูหมักกินเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่คุณมีอยู่เอามาทำเงินได้หรือเปล่าอย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆพวกนี้นะครับมันทำเงินได้เช่นคุณนำคลิปลง YouTube ก็อาจจะได้เงินทำคลิปลง TikTok ก็อาจจะได้สปอนเซอร์หรือเวลาที่คุณไลฟ์สดเนี่ยก็อาจจะมีคนเข้ามาดูเยอะๆเพราะฉะนั้นนะครับก็ลองดูนะครับเอาคอนเทนต์นี้ไปใช้ได้เอาสิ่งที่เราใกล้ตัวและเราก็ทำเป็นอยู่แล้วเนี่ยมาทำซะทำอาหารเป็น ออกกำลังกายเป็นทำอาหารคลีนเป็นทำอาหารใต้เป็นทำอาหารผู้ป่วยเป็นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับถ้าคิดไม่ออกทำอาหารก่อนหรือจะเป็นทำเครื่องดื่มก็ได้ครับใครคิดว่าไอเดียนี้ดีบ้างนะครับพิมพ์เลยครับว่าดีมากเลยนะครับ